สวัสดีครับหมูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับวันนี้ผมขอกราบอีกหนึ่งครั้งนะครับสวัสดีปีใหม่ครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับก้าวเข้ามาถึงแล้วนะครับผมกับเดือนแรกคลิปแรกของเรานะครับผมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับผมมันมีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับผมอ่านี่คือภาพรวมๆนะครับผมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนมกราคมกันนะครับผม ก็มีการนะครับผมวันนี้ที่รอคอยครับผม ของใครหลายๆคนเพราะว่าดาวพฤหัสของเรานั้น กลับมาเดินหน้าปกติแล้วนะครับผมในวันที่สิบนะครับผมวันที่สิบนี้จะมีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับผมเรื่องของความโชคดีและโชคร้ายจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ส่วนใหญ่ดาวพฤหัสของเรานั้นไปในมุมที่ดีกันส่วนใหญ่นะครับผม ครับแล้วก็ ดาวดวงอื่นก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผมดาวของเราก็คือ ดาวเสาร์ดาว ราหูของเราตรงนี้นะครับผมแต่ไส้ในจริงๆแล้วมีองศาเปลี่ยน ความหมายก็เปลี่ยนตามได้ ครับผมส่วนพระอาทิตย์ก็ย้ายทุกเดือนนะครับผมตอนนี้มาเข้าอยู่ที่ราศีมังกรมีเกณฑ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมดาวพุธในช่วงสิ้นเดือนนะครับผมประมาณวันที่สามสิบก็เข้ามาอยู่ร่วมกันกับราศีนี้นะครับผมกับดาวอาทิตย์ราศีมังกรครับส่วนดาวศุกร์ของเรานั้นในช่วงวันที่ยี่สิบ ก็มีการย้ายเข้ามาใน ชาวราศีธนูนะครับผม จะมีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีมีนกันนะครับผมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับผม อันนี้คือภาพดาวนะครับผมประจำเดือน มกราคมนะครับผมโอเคดาวที่ลอยอยู่ประมาณนี้ส่วนราศีมีนนะครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ที่มีดาวราหูเลขแปดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม อ่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเค อันดับแรกเลยดาวราหูกุมลักตรงนี้ในตำแหน่งนี้ ก็ในองศาประมาณนี้นะครับผมดาวราหูของเราจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของอะไรสุขภาพครับผมเดือนนี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีนะครับผมมีโอกาสล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นได้นะครับผม อ่ามีเกณฑ์ที่จะเสียตังค์เสียค่าอยู่ค่ายากับมันครับผม สุขภาพจะไม่ดีนะครับผมเดือนนี้ระวังไว้นะครับผม อ่าสุขภาพไม่ดีก็เกิดจากเรื่องของความไม่สบายใจ โอเคมาในตรงนี้ครับผมดาวพฤหัสดาวเกตที่กลุ่มในภพการเงินครับผมโอเค ต้องบอกว่าประมาณวันที่สิบมกราเป็นต้นไปนะครับผม จากที่องศาของดาวพฤหัสค่อยๆถอยเรื่อยๆตอนนี้จะกลับมาเดินหน้าแล้วนะครับผมก็ทำให้เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆนานาที่เคยติดติดขัดขัดเรื่องของการเงิน ต่างๆนานาที่เคยมีปัญหาตอนนี้จะเริ่มกลับมาดีขึ้นดีขึ้นนะครับผมตามลำดับ แล้วก็ถ้าดาวห้าให้เปรียบก็เป็นเรื่องของอะไร ความรู้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตาม ก็ดีนะครับผมก็มีโอกาสที่จะ เขาจะเชิดชูเราเขาจะสนับสนุนเรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านหรือ หรือว่าเจ้านายที่ทำงานก็ตามนะครับผมเป็นช่วงจังหวะที่ หลังวันที่สิบไปทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นมานะครับผม แล้วก็เรื่องของการงาน เราตีโกนเข้าไปปุ๊บพบกรรมะพอดีเลย การงานต่างๆนานาที่เคยรอมานะครับผมอันนี้มีมีคู่เกี่ยวกับเรื่องของสัญญา เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆนานาที่เคย ล่าช้าที่เคยคอยอยู่นะครับผมตอนนี้ดาวห้าเราจะมาเข้าในจังหวะที่ดีแล้วแล้วก็ ดาวแห่งคู่ความสำเร็จ เกิดขึ้นนะครับผมการงาน จะก่อให้เกิดความสำเร็จมีโชคมีลาภเกิดขึ้นได้นะครับผม เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้นะครับผม โอเค ส่วนอันอื่น จะมีอะไรอีกอาม ดาวเสาร์ที่อยู่หลังลัคนาดาวเสาร์ที่เรารู้ว่าคือทายโทษทายทุกข์ได้ดาวเสาร์นะครับผมอยู่ในภพวินาศ ก็คือ ชั่วโมงนี้ ชาวราศีมีนนั้นพอดีดาวเสาร์มาอยู่เปลี่ยนลัคก็จะเป็นลักษณะของการเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยออกสังคมคิดมากคิดเยอะ คิดละเอียดอ่อนคิดมากจริงๆณชั่วโมงนี้ ก็คงจะเป็นลักษณะของการอยู่คนเดียวแล้วก็คิดไป ทำอะไรอยู่ในห้องคิดอยู่คนเดียวทำอะไรเองเพราะว่าปรึกษาใครก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไว้ใจใครอันนี้คือสาเหตุของมันนะครับผม อ่ะ ส่วน เกณฑ์ที่ไม่ดีของเดือนนี้นะครับผม ดาวหนึ่งกับดาวสี่นะครับผมดาวพระอาทิตย์กับดาวพุธนะครับผมการติดต่อสื่อสาร ดาวน้ำมาเจอดินร้อนความไม่สบายใจมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ความไม่สบายใจเกิดจากอะไรนะครับผมสมมุติว่า มีบุคคลสามคนนะครับผมคนหนึ่งเป็นเจ้านายเราคนหนึ่งเป็น เป็นหลานของเจ้านายอะอยู่ในองค์กรเดียวกันหมดเรากับเจ้านายทำงานกันอย่างดี แต่ หลานเขาดันมาทะเลาะกับเราเราก็คงทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นศักดิ์มีศักดิ์เป็นหลาน ฉะนั้นเราก็ต้องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่ให้ทำยังไงอ่ะเขาก็เป็นหลานอ่ะประมาณนี้ไปเจอคนที่มี ต้องให้ความเกรงใจคนที่จะต้องให้ ให้อภิสิทธิ์มากกว่าปกติแต่เราเป็นคนที่จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกที่จะแย่กับมันนะครับผมดาวพุธในตำแหน่งนี้จะตอบเรื่องราวประมาณนี้เกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะครับผม อืม ส่วน อันอื่นก็คือดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้นะครับผมนะดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้นะครับผมในภพลาภะนะครับผม การแย่งชิงลาภผลการเกิดขึ้นนะครับผม การแย่งชิงลาภผลอ่ะอย่างเช่นในองค์กรที่ทำงานเลย มีเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสี อาแทงหลัง การหันขาเก้าอี้กันก็มีเกณฑ์ที่จะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับผม ก็ระวังที่จะทำให้การติดต่อสื่อสารการอะไรอย่างนี้ทุกอย่างสะดุดติดขัดไปหมดนะครับผมเพราะว่าเรื่องของ เงินทองล้วนๆนะครับผมก็อันนี้ก็คือเกณฑ์ของชาวราศีมีนที่จะมีทั้งดีและร้ายนะครับผมอะไรที่ดี เราก็ว่าดีอะไรที่ร้ายนะครับผมเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความไม่สบายใจ บางอย่างก็ต้องหยุดคิดให้ได้ปล่อยวางอย่าไปคิดมัน ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผม ส่วนผมขอเสริมอีกนิดนึง ในเรื่องของการงานในที่ทำงานนะครับผมก็มีเกณฑ์นะครับผมที่จะเกิดการ พูดจากันรุนแรงเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันดาวอังคารของเราบุ่มบามลุยบุก พอเหมือนว่าไม่ไม่พอใจอะไรไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้กฎเกณฑ์อย่างนี้นักหนาก็มีเรื่องของการออกมาเฮ้ยไม่ได้พูดจากันแรงๆไม่ไว้หน้ากันอะไรอย่างนี้ก็มีเกณฑ์แบบนี้นะครับผมที่จะอีกอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้น โอเคนี่ก็คือชาวราศีมีนนะครับผมประจำเดือนมกราครับขอให้โชคดีครับมีสติ ทำใจร่มๆเอาไว้นะครับผมแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งครับผมวางตัวเป็นผู้ใหญ่ สบายๆครับผม ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับชาวราศีมีนครับผม ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับผม ก็ปีหน้าฟ้าใหม่ยังไงครับผมทุกอย่างก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะครับผมทุกคนทุกอย่างก็คงมีอุปสรรคมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายกันเข้ามานะครับผม ก็ใน ว่าโอกาสขึ้นปีใหม่นี้นะครับผมผมก็ ขอกราบอวยพรนะครับผม ให้ทุกๆท่านนะครับผมประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับผมเข้ามาทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับผมคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม ครับ ผมอูหมอดูจิตอาสานะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับผมฝ่าฟันอุปสรรค ให้มันพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมครับก่อนจะจบรายการนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปดีๆเหล่านี้นะครับผมครับสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสวัสดีครับ